ครับ สวัสดีครับ RabbitCar Racing Shop นะครับ วันนี้ก็มา เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ในการใส่หลอด แอล อี ดี นะครับ H สี่ นะครับ อ่ะตัวโค้ดจะเป็นแบบนี้เนาะนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ผมถอดหลอดออกไปแล้วนะอ่าลูกค้าคงถอดเป็นนะครับ ถอดหลอดนี้ไม่ยากนะครับ ทีนี้จะมาดูตัวหลอด แอล อี ดี นะครับทิ้งโคมไปตรงนั้นก่อน อ่ะตัวหลอดจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่าลูกค้าดูผมย้ำเสมอนะครับ ว่าให้ดูตัว อ่าตัวจุดตรงนี้จุดเล็กๆตรงนี้นะครับ อ่าเล็กๆตรงนี้นะครับ ให้หมุนตัวตัวบนตัวนี้นะครับ หมุนครับมือหมุนได้ครับ อ่าครับผมให้ตรงอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ เมื่อตรงแล้วนะครับ ให้เราดึงตัวหลอดนี้ค่อยๆดึงตัวหลอดนี้ออก จะเห็นว่าไอ้จุดเมื่อกี้เนี่ยก็คือร่องตัวนี้นะครับ มันคือร่องตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาตัวเพลทตัวนี้นะครับ ตัวเพลทตัวนี้นะครับ ใส่ไปที่โคมนะครับ เพลทตัวนี้จะหน้าตาเหมือนกับตัว ตัวหลอดเดิมนะครับนะครับเพลทเล็กตัวนี้ใส่ไปมันจะลงล็อกพอดีนะครับ ขยับไม่ได้นะครับ จากนั้นให้ทำการล็อกนะครับ ล็อกปกติครับเหมือนเราล็อกหลอดตัวนั้นนะครับ จากนั้นนำ จุกยางนะครับจุกยางมาใส่เข้าไป นะครับ จัดจัดรูให้ดีครับ เอามือล้วงเข้าไปครับ จัดรูให้ดีอ่า นะครับ จัดรูดีแล้วนะครับ ก็ให้นำตัวหลอดตัวนี้นะครับ ตัวหลอดตัวนี้นะครับ โดยดูนะครับ ผมจะเอาแกนด้านนี้นะครับ ขึ้นข้างบนนะครับ ดูสันตัวนี้นะครับ สันตัวนี้ขึ้นด้านบนนะครับ ตัวปีกตัวปีกตัวนี้ ปีกตัวนี้จะต้องอยู่ด้านล่างนะครับ ปีกตัวนี้จะด้านล่างนี้ นะครับ ใส่เข้าไปครับตรงๆแบบนี้ นะครับ บิดหาร่องให้เจอครับ ถ้าเจอร่องมันจะเข้าได้อย่างนี้ นะครับ พอเข้าได้เราก็บิดนะครับ ตามเข็มนิดนึง เสร็จแล้วเราจะดูยังไงครับว่ามันเข้าร่องแล้วนะครับ ให้ไปดูด้านหน้าโคมครับ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูแล้วกันนะครับ ด้านหน้าโคมนะครับอ่าดูด้านหน้าโคม อ่าดูสันดูสันนะครับ ลูกค้าเห็นเห็นแนวเส้นไหมครับ เส้นข้างในโคม อันนี้ด้านบนนะครับ ด้านบนโคม นะครับ ดูเส้นเส้นเส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้นะครับ เส้นนี้คือเส้นกลาง เส้นกลางของโคมนะครับให้เราหมุนแกนเนี้ย นะครับ นะครับ ให้ตรงกับเส้นกลางโคม นะครับ แกนของหลอดแกนของหลอด แอล อี ดี เห็นไหมครับ แกนของหลอด แอล อี ดี ตัวนี้นี่ครับ แกนตัวนี้นะครับ ให้ตรงให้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 ตรงกับเส้นกลางโคมเส้นนี้เลยนะครับ ตัวปีกจะเห็นว่าตัวปีก ปีกบังแสงจะอยู่ด้านล่างนะครับ มองดูดีๆนิดนึงนะครับ ปีกบังแสงจะอยู่ด้านล่างนะ อ่าครับผม การใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ การตั้ง การตั้งแสงนะครับนะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นสันนะครับ เห็นสันตรงนี้นะ สันตรงนี้ตรงกับเส้นกลางโคมตรงนี้ นะครับ อ่าชัดเจนนะครับ วิธีการตั้งก็จะประมาณนี้ครับคร่าวๆถ้าลักษณะของหลังโคมที่ได้นะครับ จะเห็นว่าสายไฟจะลงข้างล่าง นะครับ แต่ก็จริงๆสายไฟบางทีก็มีโรงงานประกอบกับด้านมาก็มีนะครับ อย่าให้ดูหน้าโคมเป็นหลักละกันนะครับ ให้ดูหน้าโคมเป็นหลักนะครับ สันตัวที่ผมบอกเมื่อกี้นี้นะครับ อ่า โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ